อยากใช้ AI ตัวดีๆ แต่มีส่วนลดนี่เลยครับ abacus.ai กับ ChatLLM ที่คุณใช้ GPT-4o claude Opus และ Gemini Pro ได้ในราคา 10 เหรียญต่อเดือน tool ตัวนี้ชื่อว่า chatllm.abacus.ai เนาะ คือบริษัทนี้ทำหลายอย่างครับ แต่ตัวนี้เป็นหนึ่งใน product ของเขาที่ชื่อว่า chatllm ฟีเจอร์ง่ายๆ เหมือนกับพวกตระกูล Perplexity เลยก็คือใช้ได้หลายโมเดล GPT-4o llama 3 claude Opus Gemini 1.5 Pro Gemini 1.5 Pro นะ และของเขาเอง abacus.ai ก็คือจุดขายเดียวของเขาเลยครับ 10 เหรียญต่อเดือน ทุกเจ้า 20 เหรียญต่อเดือนทั้งหมด อันนี้ใช้ได้ทุกตัว Unlimited 10 เหรียญต่อเดือน ลองใช้มาประมาณ 1 เดือนเลยก็คือค่อนข้างประทับใจมากๆ เพราะอย่างน้อยเราได้ใช้ Claude ในการทำภาษาไทยแบบราคาถูกอะนอกจากนี้เรายังสามารถ add PDF add ไฟล์เข้าไปได้ด้วย เขามี Gemini 1.5 Pro แปลว่า PDF เป็นพันกว่าหน้าก็ยังอ่านได้ และอีกหนึ่งจุดขายของเขาก็คือ คุณ CEO คนนี้ที่ขยันอัปเดตมากๆ เดี๋ยวสักพักจะ gen ภาพได้ เดี๋ยวสักพักก็ทำให้มัน web search ได้ search ข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ตได้ ChatLLM นอกจากจะมีหลายโมเดลแล้วเนาะ ยัง Connect แอปต่างๆ ได้ด้วยนะครับ เช่นเราบอกว่าเราอยาก Connect Google Drive เพื่อเอามาทำเป็น AI agent เนาะ เรากด Add Connector นะครับ เห็นไหมว่าต่อในหลาย ๆ ประเภทได้หมดเลย อีกหนึ่งจุดขายคือสามารถทำ chatbot agent ได้อย่างง่ายๆนะ กด Add new chatbot นะครับ กด Create project นะครับ จะเลือก AI agent ที่ทำ task ยากๆ หรือจะเป็น custom chatbot ก็ได้ เอาง่ายๆก่อน custom chatbot เราสามารถพิมพ์โปรเจกต์ไปปุ๊บ เลือกข้อมูลจากถัง Data ของเรา add ไฟล์เข้าไป แล้วสร้างเป็นแชทบอทเอาไว้ให้ลูกค้าใช้หรือให้คนในทีมใช้ได้ ซึ่งสิ่งที่เขาตั้งใจก็คืออยากให้มันง่ายแบบ no code เลย คนที่ไม่รู้programming ก็สามารถสร้างแชทบอทของตัวเองขึ้นมาได้ เนี่ย execute code หรือทำ data analysis ก็สามารถทำได้ทำ custom chatbot ใช้เป็นทีม User ละ 10 เหรียญ องค์กรสามารถดูได้เลยว่าใครใช้อะไรบ้าง และสามารถทดลองใช้ฟรีได้ 1 เดือน แค่จุดขายที่สามารถใช้ทุกโมเดลได้ในราคา 10 เหรียญแล้วเนี่ย ได้ลอง test ว่างานหนึ่งงานของเราตัวไหนตอบโจทย์ที่สุดแล้วเนี่ยสำหรับผมแค่นี้ก็คุ้มค่ากับการใช้แพลตฟอร์มนี้แล้ว ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึงสามารถตั้งราคาได้ถูกกว่าตลาดเนาะ แต่ abacus.ai ก็เป็นบริษัทที่ได้รับเงินลงทุนจากนักลงทุนชื่อดังหลาย ๆ คน ได้เงินลงทุนมาประมาณ 50 ล้านเหรียญแล้ว ดังนั้นถ้าใครที่กำลังจะอยากจ่ายตังค์ให้กับ AI ลองไปใช้เจ้าตัวนี้ฟรีก่อนได้สักหนึ่งเดือน แล้วลองดูว่ามันตอบโจทย์ของทุกคนหรือเปล่าสำหรับผมแพลตฟอร์มนี้เหมาะกับคนที่อยากจะเริ่มต้นจ่ายเงินให้กับ AI มาก ๆ ไปลองเล่นกันได้ครับกับ chatllm.abacus.ai